ครับแต่เรื่องของขอทานโอ้โหตอนนี้จากประเด็นที่เราเคยคุยกันเมื่อวานนะเชอรี่คุณผู้ชมคืออาศัยความ
ค่ะ
ใจดีของคนไทยอ่ะ
ค่ะ
มีเมตตาเห็นใครเดือดร้อนก็อยากจะช่วยเหลือใช่ไหมแต่ทีนี้พอไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นขอทานจริงหรือเปล่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์ไหมแล้วลักษณะมันคล้ายๆกันหมดเลยนะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ที่เขาจับกลุ่มมาได้คือใบหน้ามันจะเหมือนกับ
อืม ค่ะ
รับอุบัติเหตุอะไรสักอย่างโดนน้ำกรดไหมหรืออะไรแบบนี้มันจะเป็นปุๆอะไรตรงใบหน้ามันจะคล้ายกันหลายๆคนทีเดียว
ค่ะ คือ อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าประเด็นนี้ต้องให้เครดิตคุณกันจอมพลัง
ครับ
ที่มีการเปิดประเด็นออกมาทำให้หลายคนเนี่ยก็มีการชี้จุดที่มีขอทานชาวจีนเนี่ยอยู่ก็มีหลายๆจุดหลายๆคนที่ไปพบในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือว่าจะใส่ในเรื่องของชุดนักศึกษา
ครับ
แล้วก็จะไปนั่งขอทานตามจุดต่างๆใบหน้าก็จะมี ลักษณะที่อาจจะบางคนบอกว่าเอ๊ะถูกน้ำร้อนหรือว่าน้ำกรดเนี่ยลวกหรือเปล่าแต่อย่างที่คุณกันจอมพลังตั้งข้อสังเกตไงว่า
น้ำกรดไหม ฮะ ครับ
มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของค้ามนุษย์หรือไม่เพราะว่าอ่ะยกตัวอย่างคุณผู้ชมเวลาเราสาดน้ำไปที่กำแพงหรือว่าเวลาเล่นสงกรานต์สาดน้ำไปเนี่ยมันจะต้องมีรอยน้ำเนี่ยมันกระเด็นตามคอตามเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ว่าถูกมุงถูกไม้ถูกมือแต่ว่าร่องรอยแผลเนี่ยมันอยู่ที่ใบหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเขาก็เลย
ก็คือมัน อยู่ที่จุดนี้ไงมันไม่กระเซ็นไปตรงอื่นไงอย่างที่บอกเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เขาก็เลยมีตั้งข้อสังเกตว่าเป็นกระบวนการหรือเปล่าและมีคนไทยเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มเนี่ยนะคะขอทานชาวจีนเนี่ยนะคะที่บอกว่าใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยมีประมาณ
ครับ
8-9 คนด้วยกันแต่ว่าล่าสุดเห็นทางตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบมานะคะ
ครับ
ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็คือตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 พฤศจิกายนเนี่ยจับได้แล้วทั้งหมดเห็นบอกว่า 6 คนด้วยกันนะคะ
จับได้6คนแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวไงเวลาจับแต่ละคนมาไปสถานีตำรวจ
ค่ะ อืม
มันจะมีคนที่นั่งรถหรูๆ
ใช่ค่ะ
มาแล้วเหมือนมาเคลียร์อะไรสักอย่างอ่ะ
คือเขาบอกว่าเป็นล่าม
ถูกไหม เป็นล่ามเหรอ
แล้วบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นล่ามใช้คนเดียวกันด้วยนะเหมือนกันเลยอืม
ฮะ ฮะเหมือนกับมาพยายามที่จะมาเคลียร์มาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็ว่าเอ๊ะมันเป็นขบวนการค้ามนุษย์ไหมนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปจับไปแล้ว6ผลักดันกลับประเทศแล้ว1ที่เหลืออยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับว่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่เบื้องต้นก็เชื่อนะครับว่าน่าจะมีคนไทยอยู่เบื้องหลังครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 พฤศจิกายนมาเนี่ยนะครับสามารถจับกุมขอทานคนจีนในพื้นที่กรุงเทพได้แล้ว 6 คนเจ้าหน้าที่ก็เปรียบเทียบปรับรายละ 100 400 และ 500 บาทโดยอยู่ระหว่างการดำเนินการเปรียบเทียบปรับอีก 3 คน แล้วก็ผลักดันกลับประเทศไปแล้ว 1 คนที่เหลือครับยังอยู่ที่ห้องกักของตม.และอยู่ระหว่างการสอบสวนโดยจากการสืบสวนสอบสวนความเชื่อมโยงของขอทานชาวจีนทั้ง 6 คนนะครับ บางส่วนใช้ล่ามแปลภาษาเป็นชาวไทยคนเดียวกันนะและมีอยู่2คนที่พักอาศัยอยู่ที่เดียวกันด้วยแต่บินเข้ามาไทยคนละไฟลท์ที่เหลือจะพักกระจายกันขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติที่ใช้ไทยเป็นฐานเพื่อส่งเงินกลับประเทศจีนเป็นเหยื่ออาชญากรรมและมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติหรือไม่เบื้องต้นเนี่ยนะครับเชื่อว่าน่าจะมีคนไทยอยู่เบื้องหลังสันนิษฐานว่าน่าจะทำเป็นขบวนการและเชื่อว่าคนจีนที่มาขอทานทำเพียงลำพังไม่ได้โดยมีรายได้เนี่ยดูรายได้สิ
ค่ะ ค่ะ
วันละเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมฮะรายได้
โอ้ ใช่ค่ะเห็นบอกว่าวันละเป็นหมื่นถ้าตีเป็นตัวเลขนะเดือนหนึ่ง30
ครับ
วัน31 วันเนี่ยเดือนหนึ่งมันเป็นล้านบาทเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วมันหลายคนเนี่ยรวมกันไงคะ
ฮะ คือใช่ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยวันละหมื่นแล้วเขา
ค่ะ
ถ้าเป็นขบวนการจริงอย่างที่บอกเนี่ยนะแล้วก็ตอนที่ตำรวจไปจับเขาก็ไปขอดูพาสปอร์ตนะไปขอดูอะไรบอกว่าอยู่ที่บ้านสุดท้ายก็ไม่ได้เอามาลืมบ้างอะไรต่างๆเนี่ยคือให้การไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่บอกว่าไปนอนที่ไหนก็คำไหนนอนนั้นแต่พอไปตรวจสอบอ้าวมีกุญแจกับคีย์การ์ดด้วย
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
มันให้การไม่ตรงกันนะคะ
ก็รายได้วันละหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับหลังจากนี้ครับเจ้าหน้าที่จะขึ้นแบล็คลิสต์ขอทานชาวจีนทั้ง6คนห้ามเข้าประเทศเป็นเวลา10ปีพร้อมเตรียมขยายผลในการสืบจับเพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะ
เราก็หาเรียนจริงๆนะเราก็ยังมีความกังวลอยู่ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเราก็พยายามจะสืบเพราะว่า บางอย่างเราก็เชื่อว่าเขาไม่น่าจะทำได้ตัวเอง เรากำลังสืบสวนอยู่นะครับ ว่ามีคนหรือใครที่ได้รับประโยชน์หรืออยู่เบื้องหลังหรือไม่การเป็นล่ามไม่ใช่ประกันการเป็นล่ามใช้คนเดียวกันการติดต่อต่างๆเนี่ย มาจากคนเดียวกันหรืออาจจะมีใครที่เป็น center หรืออยู่เบื้องหลังหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้อง ขอสืบสวนอีกทีครับ
ทางพันตำรวจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์นะคะผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าจากการที่เข้าไปสอบสวนค่ะมีบางคนให้การบอกว่ามาโดยวีซ่าท่องเที่ยวแต่เงินมันหมดค่ะแล้วก็มีคนแนะนำให้มาใช้วิธีนี้ก็คือมาขอทานนี่แหละเขาก็เลยลองทำขณะที่บางคนมาวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะจากนั้นเนี่ยไปสมัครเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วก็ได้สถานภาพนักศึกษาจึงไปเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนค่ะแต่มีความจำเป็นจะต้องขอทานเขาบอกว่าสาเหตุนะที่มาขอทานก็เพื่อหาเงินเรียนนั่นเอง
ครับ
ส่วนสภาพความพิการทางใบหน้าหลายคนให้การว่า เกิดอุบัติเหตุค่ะเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้เนี่ยมาจากประเทศจีนแล้วก็ไม่ยอมให้การเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นบอกแค่นี้แหละค่ะส่วนเงินที่ได้หลายคนให้การว่าเอาไว้ใช้เองไม่ได้ให้คนอื่นนะคะอันนี้เป็นการให้การเบื้องต้นไปฟังเสียงกันค่ะ
ทั้ง 6 เคสนะครับ เคสแรกเนี่ยได้ผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วครับของสน.ปทุมวัน นะครับ ส่วนเคสที่เหลือเนี่ยตอนนี้ได้สอบปากคำมาแล้วที่ห้องกัก ของตม.นะครับจำนวน2รายที่จุด3รายนะครับ ในส่วนของ2รายแรกนะครับของเคสพญาไทกับบางพลัดเนี่ย ให้การว่า เดินทางเข้ามาในส่วนของวีซ่านักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็เงินหมด พอเงินหมดก็ไปเดินเยาวราช แล้วก็มีคนแนะนำว่าเอ้ยทำอย่างนี้สิ น่าจะได้เงินเยอะ ก็เลยลองขอทานดู นะครับ ก็ปรากฏว่าได้เงินเยอะจริง ก็เลยทำต่อครับ โดยเฉพาะเคสที่2นะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ย หลังจากเขาเข้ามาเนี่ยก็ วีซ่านักท่องเที่ยวแล้วเขาได้ขอทำเรื่องขอสมัครเป็นนักศึกษาของมหาลัยแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีการเรียนออนไลน์ นะครับ ได้สถานภาพนักศึกษา แล้วก็ไปขอเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่านักศึกษานะครับ แล้วก็อ้างว่าตัวเองต้องหาเงินแล้วก็เรียนหนังสือ นะครับ ก็เลยมาขอทานด้วยว่าตัวเองมีความพิการ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่ใบหน้าพิการตั้งแต่เคสที่ 1 2 3 4เนี่ย ให้การว่าตัวเองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ประเทศจีน นะครับละเอียดอย่างอื่นไม่ได้ให้การใดๆ เขาให้การนะครับว่าเขาใช้ส่วนตัวครับที่เมืองไทยแล้วก็ พอเงินหมดก็บอกว่าขอใหม่ พอก็ได้เงินมาก็บอกว่าจะเอาไว้เป็นค่าเดินทาง ให้การแบบนี้ครับ
กลุ่มได้เนี่ยแทบจะไม่ให้การเป็นประโยชน์กับทางเจ้าหน้าที่
ครับ
บอกแค่ว่าอะ ที่ใบหน้าเนี่ยมาจากเหตุไฟไหม้มาจากประเทศจีนแล้วนะคะส่วนเงินที่ใช้ไม่ได้เอาไปให้ใครไม่ได้มีขบวนการก็คือใช้เองนั่นแหละขอเองแล้วก็ใช้เองบอกแค่นี้เท่านั้นเองนะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันว่าที่เดินทางเข้ามาไทยได้เนี่ยมันใช้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของฟรีวีซ่าหรือเปล่าอันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าไปตรวจสอบแก๊งขอทานชาวจีนแล้วค่ะพบว่าเข้ามาก่อนนะคะที่จะมีนโยบายฟรีวีซ่าซึ่งจะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเอาไปฟังเสียงท่านนายกกันค่ะ
ทำเอง ครับ
ครับได้ติดตามอยู่ครับนะฮะจีนสีเทานี่มันก็มีอยู่มานานแล้วนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของฟรีวีซ่าหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ต้อง บริหารจัดการกันต่อไปแล้วเรื่องของคนจีนขอทานนี่ก็ไปเช็คดูแล้วนะครับก็เข้ามาก่อน นะครับตรงนี้ก็มีการจัดการไปนะครับเราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายไปถ้ามีการผิดขั้นตอนในการเข้ามาถึงตัวคนเข้าเมือง
ขณะที่คนออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับที่เป็นกระแสจนทุกวันนี้เนี่ยนะกันจอมพลังก็บอกนะครับว่าจากเบาะแสที่ได้รับแก๊งขอทานชาวจีนเนี่ยไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลายที่เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับเชื่อมั่นว่ามีคนไทยและคนจีนเกี่ยวข้องเพราะว่าจากพฤติการเนี่ยรู้ว่าต้องไปนั่งที่จุดไหนนะ
ค่ะ
จึงจะได้เงินเยอะแล้วก็รู้จักในการที่จะหลบหลีกเจ้าหน้าที่ด้วยเขาไปนั่งอย่างที่จับ ล่าสุดที่บอกเนี่ยก็คืออยู่สีลมนะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นออฟฟิศของเอกชนจะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหม
ใช่ค่ะ โอ้โหแถวนั้นนะคะก็จะมีพนักงานออฟฟิศจำนวนมากทีเดียวผ่านไปผ่านมาพอเห็นคนนั่งขอทานแล้วก็มีรูปลักษณ์ใบหน้าผิดปกติแบบนี้ก็น่าสงสารไง
ฮะ ใช่ ครับ
ก็ได้เนี่ยแหละวันละ10,000นะ
ก็ถึงบอกไงว่าเขารู้ไงว่าไปนั่งที่จุดไหนแล้วจะได้เงินขอทานเนี่ยจะได้เงินจากคนที่ใจบุญเนี่ยเยอะนะครับขณะที่นายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขหัวหน้าศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงาก็เปิดเผยรายการเรื่องดังหลังข่าวทาง
ค่ะ ค่ะ
NBT2HD ของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่าครับขอทานต่างชาติในประเทศไทยเนี่ยเดิมนะมีไม่กี่สัญชาติส่วนใหญ่มาจากประเทศเพื่อนบ้านกรณีขอทานจีนเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นผู้ใช้การเนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับจะเป็นใช้ผู้ใหญ่
อืม
ที่มีความพิการนะครับเป็นช่องว่างทำให้คนรู้สึกว่าสงสารและก็ไม่สงสัยว่าถูกบังคับมาเหมือนกับเด็กและคนแก่ก็คือใช้
ค่ะ
ในวัยปกติวัยผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยนะไม่ใช่เด็กและคนแก่
อืม
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อถูกจับแล้วปรับและมีการผลักดันออกนอกประเทศ ขอทานเนี่ยก็กลับมาได้อีกนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะอ้างว่ามาเองไม่ได้ถูกใครชักชวนมาครับ
อืม
ขอทานหลายคนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกอาจจะมาผ่านนายหน้านะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาเคยมาแล้วถูกจับกุมดำเนินคดีผลักดันออกนอกประเทศไปเนี่ยครั้งต่อมาเข้ามาได้เองแหละ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าจะต้องมายังไงรู้แล้วว่าจะต้องไปไหนรู้แล้วว่าถ้าโดนจับเนี่ยต้องให้การยังไงถ้าให้การแบบนี้เขาก็จะถูกผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วเขาก็จะลักลอบกลับเข้ามาอีกการบังคับใช้กฎหมายของเรามันก็มีช่องว่างมีลักษณะของ การเป็นลักษณะของโทษจับปรับผลักดันกลับประเทศอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาก็เรียนรู้ว่ามันมาแล้วถ้าหากว่าพลาดพลั้งถูกจับกุมดำเนินคดีเนี่ยก็อาจจะถูกปรับหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะอยู่ในห้องกักห้องขังไม่นานแล้วก็ผลักดันออกไปก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ คนจากประเทศเพื่อนบ้านหรือจากประเทศอื่นเนี่ยเดินทางเข้ามาขอทานในประเทศไทยนะครับ
คือพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ทำให้หลายจังหวัดเนี่ยกระตือรือร้นเหมือนกันนะตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะตามหัวเมืองใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวอย่างล่าสุดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยส่งเข้ามาทั้งในส่วนของชลบุรีขอนแก่นเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบอยู่เหมือนกันทั้งผู้เร่ร่อนแล้วก็ผู้พิการ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่พบในลักษณะของกลุ่มนะคะขอทานในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะอันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะคะสำหรับคดีนี้ค่ะ
ครับ เห็นล่าสุดที่ในโซเชียลบอกกันภูเก็ตเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆก็ลงไปตรวจสอบเห่มือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ ใช ค่ะ
ตอนนี้ออกมาบอกนะว่าไม่พบขอทานชาวจีน
ค่ะ
แต่ว่ามันยังเป็นกระแสอยู่นะ
ไม่รู้ฟังข่าวแล้วเขาจะรู้ตัวแล้วไหว
ฮะ ตัวขอทานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือกลุ่มขบวนการถ้าเขาเป็นขบวนการไงพอทราบข่าวแล้วไม่รู้จะไหวตัวทันหรือเปล่าไงคะ
นะ ครับ
นะคะ